สวัสดีครับทุกท่านช่องปัณณทัต เจ็ดแปดสองสี่ นะครับ เป็น อี พี ที่สามนะครับของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ด ซึ่งงวดนี้สลากก็จะออกตรงกับวันอังคาร สำหรับหน้านี้ก็เป็นคำเตือนนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเพราะว่าแอดอัดตอนกลางคืนนะครับ คำเตือนก็ เอฟ ซี ก็ฝาก เอฟ ซี ได้อ่านกันนะครับ สำหรับหน้าแรกนะครับก็เป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ จะเป็นสูตรของไก่แจ้ ซึ่งจะให้มาสองตัวด้วยกัน ในสามงวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้งสามงวดติดเลยนะครับดับผ่านได้สามงวดติด งวดล่าสุดให้สามกับเก้าดับที่หลักร้อยบน สลากออกหกหกสองก็สามารถดับหลักร้อยบนผ่าน สำหรับวันนี้บ้านนี้มีรัก ให้สี่กับแปดดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับหลักร้อยบนอีกสี่สูตรนะครับ เป็นเลขดับของทีมงานบ้านนี้มีรัก ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ดับผ่านได้ทั้งสี่สูตร ซึ่งในงวดล่าสุด ให้สี่ห้าเก้าศูนย์ดับที่หลักร้อยบนก็สามารถดับผ่านได้ทั้งสี่สูตรนะครับ สำหรับวันนี้ทีมงานบ้านนี้มีรักให้เลขดับหลักร้อยบนสี่ตัวด้วยกัน ก็มีเลขดับ ศูนย์ สาม ห้า แปด ศูนย์ สาม ห้า แปด นะครับ ต่อไปก็เป็นการรวมเลขดับหลักร้อยบนกันนะครับระหว่างของ ทีมงานด้าน ระหว่างของทีมงานบ้านนี้มีรัก และของแอดเจฝนคนโคราชนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด หกสูตรด้วยกัน สองงวดที่ผ่านมาก็สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ และให้เข้าเด่นที่หลักร้อยบนได้ทั้งสองงวดติดเหมือนกัน สำหรับวันนี้เมื่อนำมารวมเป็นเลขดับหลักร้อยบนกันแล้วก็จะมีเลขดับหลักร้อยบน ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเลขเด่นหลักร้อยบนสามตัว ก็มีเลขเด่นหลักร้อยบน หนึ่ง สอง เก้า นะครับ หลังจากที่เราดูเลขดับหลักร้อยบนกันแล้ว ก็มาดูเลขดับหลักสิบบน ของบ้านนี้มีรัก ซึ่งจะมีทั้งหมดหกสูตรด้วยกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรแรกเป็นสูตรของน้องอ่าง งวดที่ผ่านมาให้แปดดับสิบบนดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลตามใบดับผ่านมาแล้วเก้างวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้สูตรน้องอ่างให้ศูนย์ดับสิบบน หลังจากนั้นเราก็มาดูสูตรต่อไปนะครับ เป็นสูตรของปลาคอ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้สามดับที่หลักสิบบนนะครับ หกมาอยู่ที่หลักสิบบนก็สามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังตามใบ ดับหลักสิบบนผ่านมาแล้วทั้งหมดเก้างวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้สูตรปลาคอ ให้สี่นะครับ ให้สี่ดับที่หลักสิบบน สำหรับสูตรต่อไปก็เป็นเลขดับหลักสิบบนเท่านั้นนะครับ เป็นสูตรของหมาน้อย ในงวดที่ผ่านมาให้แปดดับที่หลักสิบบนก็ดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลตามใบนะครับ ดับหลักสิบบนหลุดไปเพียงหนึ่งงวดนะครับ แล้วก็สามารถดับผ่านได้แปดงวดด้วยกัน งวดนี้สูตรมาน้อยให้สี่ดับสิบบน สำหรับสูตรต่อไปนะครับก็เป็นสูตรของปูนานะครับเป็นเลขดับหลักสิบบนเท่านั้น ในงวดที่ผ่านมาให้สองดับสิบบน สองมาอยู่หลักหน่วยดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ก็สามารถดับผ่านได้ทุกงวดนะครับ ดับผ่านมาแล้วเก้างวดติดด้วยกัน งวดนี้ให้ห้าดับที่หลักสิบบนเท่านั้น ต่อไปก็เป็นสูตรของใบดำนะครับ เป็นเลขดับหลักสิบบนของทีมงานบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาให้เก้าดับที่หลักสิบบนก็ดับผ่าน ถ้าดูตามใบก็ดับหลักสิบบนผ่านมาแล้วทั้งหมด เก้างวดติดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้สูตรใบดำ ให้หกดับที่หลักสิบบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักสิบบนเป็นสูตรสุดท้ายนะครับ เป็นเลขดับหลักสิบบนสูตรของรวงข้าว จะให้มาสองตัวด้วยกัน ในงวดที่ผ่านมาให้เจ็ดและเจ็ดดับสิบบนดับผ่านนะครับ ข้อมูลย้อนหลังก็สามารถดับผ่านมาแล้วทั้งหมดเก้างวดติด สำหรับวันนี้สูตรรวงข้าว ให้หกกับเก้านะครับ ให้หกและเก้าดับที่หลักสิบบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยและเลขดับหลักสิบบนกันแล้ว ก็มาดูเลขดับหลักหน่วยบนกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรแรก จะมีทั้งหมดสามสูตรด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้แปดดับหลักหน่วยบนดับผ่าน ข้อมูลย้อนหลังดับผ่านมาแล้วเก้างวดติดนะครับ สำหรับสูตรแรกให้สี่นะครับ ให้สี่ดับที่หลักหน่วยบน ต่อไปก็เป็นสูตรที่สองนะครับ เป็นเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ของทีมงานบ้านนี้มีรัก เป็นสูตรของน้องอาง ในงวดที่ผ่านมาให้สามดับที่หลักหน่วยบนนะครับ ก็สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง สูตรของน้องอางดับผ่านมาแล้วทั้งหมดเก้างวดติด สำหรับวันนี้สูตรน้องอางให้ห้าดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นการสรุปทั้งสองสูตรที่ผ่านมานะครับ เป็นการสรุปเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้น ซึ่งถ้าเราดูสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักหน่วยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้วเก้างวดติดด้วยกัน งวดล่าสุดนะครับให้สามกับแปดก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้ ให้เลขดับหลักหน่วยบนสองตัวสี่และห้านะครับสี่กับห้า หลังจากนั้นเราก็มาดูเลขดับหลักหน่วยบนสูตรที่สามกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในสี่งวดที่ผ่านมา ดับหลักหน่วยบนผ่านได้ทั้งสี่งวดติดนะครับ ทั้งสามสูตรด้วยกัน สำหรับงวดนี้นะครับทั้งสามสูตร รวมเป็นเลขดับหลักหน่วยบนก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า เป็นเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกหกตัวก็เป็นเลขเด่นหลักหน่วยบน ก็จะมีเลขเด่น หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ซึ่งทั้งหมดหกตัวก็จะเป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ เลขดับก็คือเลข ศูนย์ สาม สี่ ห้า นะครับ หลังจากที่เราดูเลขดับต่างๆกันมาแล้วก็มาดูเลขดับเสียดายตังกันนะครับ เป็นเลขดับชุดสองตัวบนตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ ของทีมงานบ้านนี้มีรัก ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา ก็สามารถดับผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ซึ่งงวดล่าสุดให้ เลขดับยี่สิบเก้าชุดก็ดับผ่าน สำหรับวันนี้ทีมงานบ้านนี้มีรัก ให้เลขดับเสียดายตัง ดับสองตัวบนตรงๆทั้งหมดยี่สิบแปดชุดด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเลขดับเลขศูนย์ก็จะมีเลขดับ ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เลขหนึ่งก็จะมีเลขดับหนึ่ง สามเป็นต้นนะครับ สำหรับคลิปเลขดับของทีมงานบ้านนี้มีรัก อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะอัพคลิปเลขเด่นของบ้านนี้มีรักให้นะครับโชคดีทุกท่านนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ